สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อย สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่าโรนัลโดครับได้สร้างสถิติอีกแล้วเป็นคนแรกของโลกครับที่ลงเล่นทีมชาติครบ สองร้อย นัดนะโอ้โหยินดีกับพี่โดด้วยนะครับ Guinness Book เนี่ยจารึกชื่อคริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงกัปตันทีมชาติโปรตุเกสครับคือผู้ชายหรือว่านักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ลงเล่นเกมทีมชาติชุดใหญ่ครบ สองร้อย นัด เมื่อคืนที่ผ่านมาโรนัลโดในวัย สามสิบแปด ปีออกสตาร์ตตัวจริงนะลงเล่นเต็มเวลาพร้อมทำประตูชัยนาทีที่ แปดสิบเก้า พาฝอยทองทีมชาติโปรตุเกสบุกเฉือนไอร์แลนด์ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ นอกจากช่วยให้ทีมชาติโปรตุเกสเก็บชัยสี่นัดรวดแล้วเนี่ยโรนัลโดเนี่ยยังช่วยให้โปรตุเกสรั้งจ่าฝูงรอบแบ่งกลุ่มรอบคัดเลือกของยูโร สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็โรนัลโดยังสร้างประวัติศาสตร์ส่วนตัวเพิ่มเติมนะครับ จำนวนลงเล่นทีมชาติ สองร้อย นัดของโรนัลโดถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์เลย โดยอันดับรองลงมาคือบาเดอร์อันมูตาวาผู้ลงเล่นให้กับคูเวต หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นัด โรนัลโดเจ้าของบัลลงดอร์ ห้า สมัยติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในปี สองพันสาม และมีความสำเร็จคือแชมป์ยูโร สองพันสิบหก กับเนชั่นลีก สองพันสิบเก้า และยังเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของโปรตุเกสที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ประตูนะครับ มาฟังสิ่งที่โรนัลโดได้พูดหน่อยหลังจากได้รับรางวัลรวมไปถึงก่อนเกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้ เขาบอกว่า จำนวน สองร้อย เกมแสดงให้เห็นความรักที่ผมมีต่อทีมชาติตัวเอง สำหรับผมมันคือสถิติที่สำคัญและมีความหมายอย่างยิ่ง ไม่เคยมีใครทำได้ สองร้อย เกมมาก่อน เอ่อ และผมก็คิดว่าตัวเองไม่เคยคิดว่าจะทำได้ ดังนั้นผมรู้สึกภาคภูมิใจมาก และตอนนี้ผมกำลังสร้างสถิติทั้งหลายต่อไป ผมไม่รู้ว่าเหลือสถิติไหนที่ให้ทำลายบ้าง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเป็นแชมป์ยูโรสมัยหน้า ผมจะรับใช้ทีมชาติต่อไป ตราบใดที่ตัวผมเอง โค้ชและสมาคมฟุตบอลยังเชื่อว่ายังทำได้ เพราะการเล่นให้ทีมชาติคือความฝันของผมเสมอมา โอ้โห อันนี้คือสิ่งที่โรนัลโดได้พูดเมื่อคืนนี้นะครับ เขาเป็นคนแรกของโลกเลยครับ ลงเล่นทีมชาติ สองร้อย นัดนะ โอ้โห ทีมชาติโปรตุเกสต้องจารึกแล้วนะครับ ผู้ชายคนนี้สุดจัดปลัดบอกชาปลัดลาออกบอกเลยว่าสุดจัดนะครับ สร้างสถิติต่อไป โรนัลโดในวัย สามสิบแปด ปี